สวัสดีค่ะ พี่น้องหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 14 นะคะ มิถุนายน 2563 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็แรม 9 ค่ำเดือน 7 ปีชวดนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะ เขาบอกว่าคนปีชวดไม่ถูกกับคนปีมะเมีย <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะตรงหรือเปล่านะเขาว่าแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าคนปีชวดกับคนปีมะเมียนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะทะเลาะกันนะคะ <laughs> ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ แต่งงานกันไม่ค่อยจะโอเค ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะโอ้ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลนะ แล้วก็บอกว่าสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะ ทำอะไรที่เป็นการมงคลนั้นเนี่ยก็ไม่ควรนะคะ เขาให้เราพักผ่อนนะในวันพรุ่งนี้ <laughs> เอาละในวันนี้เรามาทำนายดวงรายวันกันนะคะพี่น้องนะ มาดูว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง ยังคงที่จะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พี่น้องวันอาทิตย์ก็อยู่บ้านจริงๆด้วยนะคะ อยู่กับครอบครัวแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์อย่างที่บอกนะคะ เริ่มที่จะตั้งดีขึ้นนี่โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยการงานนะคะ กิจการนะเริ่มที่จะตั้งดีขึ้นจริงๆด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ยังคงที่จะต้องประหยัดอดออมอยู่ค่อนข้างที่จะติดไปทางฝืดเคืองหน่อยนึงนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ไม่หยุดไม่หย่อนที่จะคิดโครงการนะคะ ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะ ให้ความเป็นอยู่นั้นดีขึ้นกว่าเดิม คิดไปค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ลงมือทำสักอย่างสองอย่างเนาะเอาส่วนที่คิดว่าเป็นไปได้นะ ถ้าเราคิดหลายๆอย่างอย่างเงี้ย7อย่าง <laughs> ถ้า7อย่างอย่างเงี้ยนะคะ พี่น้องนะทำไม่ไหว เราเอาเรื่องที่ใกล้ตัว เรื่องที่ลงทุนไม่เยอะนะอะไรก็แล้วแต่ที่ลงทุนไม่เยอะนะขณะนี้ลงมือทำนะคะ แล้วมันก็จะสำเร็จตามที่เราต้องการนะ พี่น้องวันอาทิตย์แล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าอยู่กับบ้านกับช่องนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะไหว้พระสวดมนต์ อธิษฐานจิตขอพรนะคะทำบุญให้ทานได้ด้วยอย่างนี้นะคะ หาความรู้ใส่ตนเองนะเป็นสมถะสมดุลนะคะ เริ่มที่จะปล่อยวางคือพี่น้องวันอาทิตย์นะ แล้วถ้าใครที่จะไปติดต่อเจรจาเรื่องอะไรนะคะ ในวันพรุ่งนี้ออกนอกบ้าน ก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีคนช่วยเหลือนะ มีคนต้อนรับเป็นอย่างดี คือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะ พี่น้องค่ะ มีเลข4 มีเลข4 มีเลข7 มีเลข5นะคะ มีเลข4 มีเลข4 มีเลข7 มีเลข5นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างน่า เอาอย่างนี้กันพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมนะคะยังคงที่จะทำงานลุยๆหนักๆเหนื่อยมากนะเห็นไหมคะ มีพลังอยู่ พร้อมกับปัญหาอุปสรรคแก้ไขได้นะคะและในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมีความรู้สึกว่าอยู่กับบ้านกับช่องนะแล้วก็ สมองก็คิดไปเรื่อยเอ๊ะจะทำยังไงวางแผนแบบไหนขยายกิจการดีไหมเปิดกิจการใหม่ดีไหมเปลี่ยนงานหรือเปล่านี่ก็คือตัวนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ ไม่แย่นะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะเรื่องงานเป็นเรื่องหลักๆณขณะนี้นะถือว่าดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไร ทักพิเศษว่า ให้พี่น้องวันจันทร์นะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องของอาหารเป็นพิษได้ด้วยนะคะพี่น้องนะเรื่องของลำไส้นะคะเพราะอาหารอักเสบเนี่ยอย่างนี้ภูมิแพ้โรคเก่าจะกำเริบนะคะแต่ถ้าจะทำนายไปในลักษณะว่า ให้เรา หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยสนิทจันไรไม่มีนะคะอย่างนี้ก็ได้สิ้นเคราะห์หมดเคราะห์เริ่มต้นใหม่คือพี่น้องวันจันทร์เอาเป็นแบบนั้นกันนะคะพี่น้องนะไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะเหนื่อยค่ะแต่ว่าสำเร็จนะพี่น้องวันจันทร์สู้ๆนะคะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข9มีเลข7และก็มีเลข3นะคะมีเลข1มีเลข9มีเลข7และก็มีเลข3นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ พี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดีขึ้นบ้างแล้วยังนะคะแน่ <laughs> พี่น้องวันอังคารนะก่อนหน้านี้ จะรู้สึกว่าจะเดินทางเนาะและในวันพรุ่งนี้คิดว่าน่าเดินทางแน่นะคะแต่ยังคงที่จะทำงานอยู่นะหลายท่านนะคะพี่น้องวันอังคารนะแล้วก็ได้เงินเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ได้เงินเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารใครที่ติดต่อเจรจาขายสินค้านะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะคะมีเงินเข้ามา แล้วก็บางท่านนะคะทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยนึง อาจจะต้องจากคนรักนะคะไปทำงานไกลๆอย่างนี้นะห่วงคนในครอบครัวคือพี่น้องวันอังคารอันนี้เราก็จะต้องทำใจนะคะพี่น้องนะเราจะต้องแยกกันอยู่ก่อนนะแยกกันทำงานนะมันถึงจะโอเคนะคะพี่น้องวันอังคารนะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไรนะทักพิเศษว่าให้ปล่อยวางค่ะพี่น้องค่ะนะให้พยายามนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสมถะสมดุลนะปล่อยวางนะคะ อย่าทุกข์กันมันมากนะคะอย่างนี้ให้เดินทางสายกลางดีที่สุดคือสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะมันถึงจะรอดนะคะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข8มีเลข3มีเลข6และก็มีเลข9นะคะมีเลข8มีเลข3มีเลข6และก็มีเลข9นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะทำนายโดยรวมนะคะเอาละ รู้สึกว่าทักไม่ค่อยดีนะคะพี่น้องนะมาทำนายโดยรวมกันเนาะก่อนหน้านี้มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยมีพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรคนะคะมีข้อมูลมีข่าวสารที่แจ้งมาแล้วมันไม่โอเคกับเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการผิดสัญญานะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้นะป้าหมอจะทำนายไปแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีสตินะคะนะแล้วเราก็มีทางออกว่าจะต้องแก้ไขแบบไหนอย่างไรนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการมีปากมีเสียงผิดอกผิดใจกับคนในครอบครัวนะคะบริวารในที่ทำงานนะคะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องนะระวังอุบัติเหตุนะเกิดจากการเดินทางนะถ้าเดินทาง นะถ้าสมมุติว่าในวันพรุ่งนี้ มีแปลนว่าจะเดินทางแล้วเลื่อนได้ก็อยากจะให้เลื่อนนะคะพี่น้องวันพุธกลาง วันนะมันไม่ค่อยโอเคแล้วก็เลิกนะอย่างที่บอก ถ้า ทำอะไรที่เป็นการมงคลในวันพรุ่งนี้นะ เขาถือนะคะไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราอย่าประมาทไว้จะดีนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะเห็นไหมคะไม่ดีเนาะทักพิเศษไม่ดีเฉพาะวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะอย่าจิตตกไปหลายวันเนาะ <laughs> นะในวันพรุ่งนี้คิดการอะไรไว้เนี่ยเผื่อใจนะคะพี่น้องนะเพราะว่ามันไม่โอเคนะทั้ง The Tower ทั้ง Chariot ทั้งนะ Chariot แล้วก็ Hangman นะคะพี่น้องนะทั้ง 3-4 ตัวนี้ทักไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ถ้าหยุดการไว้เนี่ยมันก็จะดีนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าตั้งเป้าหมาย เรื่องอะไรไว้นะคะในวันพรุ่งนี้นะต้องเผื่อใจนะคะต้องเผื่อใจนะ 50-50 นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะและมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข7มีเลข1มีเลข6นะคะมีเลข1มีเลข7มีเลข1มีเลข6นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนทำนายโดยรวมนะคะ ว่า พี่น้องวันพุธกลางคืนก็ รู้สึกว่าอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะไม่มีอะไรเป็นแบบแผนแบบแปลนนะคะก็อย่างนี้บ้างก็จะดีนะในวันพรุ่งนี้ออกเดินทางละนะไปหาหมอก็ได้ไปแก้ปัญหาก็ได้นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแก้ไขปัญหาได้หมดนะเริ่มที่จะคลี่คลายด้วยเงื่อนเวลาโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะให้ระวังเรื่องของการเงินค่ะมีเงินเข้ามือแต่ว่าหมุนเงินนะคะเงินไม่เหลือเก็บก็เก็บไม่ได้หรอกค่ะแต่อย่าให้ช็อตเงินเป็นการพอนะ ณปัจจุบันนี้นะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ นี่อย่างนี้ดีแล้วนะคะ นี่ดีแล้วนะคะ ถือว่าป้าหมอว่าไพ่แบบเนี้ยไม่ได้ร้ายนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนนะ เอาเป็นแบบนั้นกันระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ พี่น้องนะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นี่นะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธ กลางคืนเรื่องอะไร ทักพิเศษเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องชู้สาว ใครที่มีครอบครัวแล้วมีคนรักแล้ว ห้ามเลยนะคะ พี่น้องนะ ห้ามนะคะ หมายความว่าใครเข้ามาแล้วจะ ถึงแม้ว่าจะจะสวยจะหล่อแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่จะดีวิเศษขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องหยุดเว้นระยะห่างไม่งั้นเราจะมีปัญหานะคะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ ระมัดระวังเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งโชว์เรื่องเงินก็เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะอะไรก็แล้วแต่ณขณะนี้แล้วบอกว่าลงทุนน้อยๆได้กำไรเยอะๆเนี่ยมันเสี่ยงนะคะพี่น้องนะมันไม่มีนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข6มีเลข2มีเลข5นะคะมีเลข1มีเลข6มีเลข2มีเลข5นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี นะ ดูกันนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะว่าทำนายโดยรวม นี้ก็เหมือนกันนะคะมีปัญหากับบริวารนะคะ <laughs> มีปัญหากับบริวารคนรักนะคะ แล้วก็ผ่านไปถึงวันพรุ่งนี้ใครที่ทำงานอยู่ระมัดระวังนะคะเรื่องอารมณ์นะคะพี่น้องนี่นะอารมณ์ทั้งหมดเลยเนาะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะบางท่านก็อาจจะเริ่มงานใหม่ภาระงานหนัก แล้วก็งานคนอื่นก็เป็นงานเราแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจไม่ลงตัวกับระบบงานที่เข้าไปทำใหม่นะหรือใครที่ยังทำงานเดิมและก็จะต้องสะสางงานเยอะแยะมากมายเนื่องจากว่าเราอาจจะหยุดงานก่อนหน้านี้นะคะเราก็เหนื่อยหน่อยนึงนะคะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใจเย็นๆร่มๆอารมณ์ร้อนไม่ได้นะคะกับบริวารอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงค่ะเอ็นข้อกระดูกนะคะไม่ค่อยโอเคเนื่องจากว่าเราทำงานหนักนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะ แล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่ามีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลจริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะนี่อย่างนี้นะแล้วก็ทำนายแค่เคล็ดไปว่าเราอะ ทุกอย่างเปิดทางนะหมดทุกข์หมดโศกด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่แชทเมนต์นะคะ แล้วก็อาจจะไปทำบุญนะอาจจะไปแก้บนนะว่าอย่างนั้นนะคะในบางท่านนะ <laughs> มีพันธสัญญาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอย่างนี้ก็ไปแก้บนนะอย่างนี้นะคะบริจาคทาน บริจาคโลหิตทุกอย่าง ดีหมดค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข5มีเลข1มีเลข2นะคะมีเลข6มีเลข5มีเลข1มีเลข2นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันนี่อวยนิดนึงเนาะให้พี่น้องวันศุกร์นั้นขึ้นหน่อยนึงนะคะแน่ <laughs> มาแล้วนะคะมาแล้วพี่น้องวันศุกร์โอ้ดวงเปิดนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ยังไงนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนักวางแผนนะอย่างนี้นะแล้วก็ช่างอดทนเป็นแม่ทัพเป็นพ่อทัพนะคะแต่ยังไม่วายที่จะกลุ้มนะกลุ้มใจนะอย่างนี้นะนอนไม่หลับนะคะสุขภาพก็ไม่ดีนะคะพี่น้องนะนอนไม่หลับปั๊บนี่คิดเยอะนี่ไม่ได้โชคลาภที่จะเข้ามาหายนะคะพี่น้องนะเขาบอกว่าพี่น้องวันศุกร์จะได้โชคใหญ่อ้าวป้าหมอทำนายไปแบบนั้นนะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดเนาะจะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆลอยเข้ามาเต็มมือน่าอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องนะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องวันศุกร์นะ ไม่ต้องวิตกกังวลมันให้มากนะคะปล่อยวางนะ และทุกอย่างจะดีแล้วนะคะอย่างนี้เลยนะคะ แล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรนะ ทักพิเศษว่ายังคงที่จะวิตกกังวลครุ่นคิดอารมณ์ ไม่แน่ใจว่าไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะขึ้นขึ้นลงลงเลือดจะไปลมจะมาเหมือนป้าหมอ <laughs> นะอย่างนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องนะแล้วเขาบอกว่าพี่น้องวันศุกร์นะช่วงนี้ค่ะ มีลางสังหรณ์แม่นๆนะ แล้วแม่นด้วยทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นให้สังเกตตัวเองค่ะนะให้สังเกตตัวเองค่ะโอ้ยวันนี้กระชุ่มกระชวยโชคดีสำเร็จ วันนี้ร้อนร้อนหนาวหนาวนะเราก็บอกว่าวันนี้ ต้องเผื่อใจ ในหลายเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะเป็นแนวทางทั้งหมดค่ะที่พูดถึงนะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข4มีเลข9มีเลข1มีเลข2นะคะมีเลข4มีเลข9มีเลข1มีเลข2นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอวยหน่อยอวยหน่อย <laughs> พี่น้องวันเสาร์ได้เงิน นี่มรดก นะ <laughs> ไม่ได้ล้อเล่น <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นคุณนกหลายวันแล้วคุณนกขาได้มรดก <laughs> นะคะ เอาอย่างนี้ทำนายโดยรวมค่ะพี่น้องวันเสาร์นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ยังคงที่จะมีเครดิตในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันเสาร์ไม่ต้องกังวลค่ะและในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ที่จะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดก นะคะอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่ดินนะหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน นะแปลงทรัพย์สินเป็นทุนแล้วได้ร่วมฉลอง ความสำเร็จเพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องเงินทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องวันเสาร์รอเงินอยู่หรือทำงานเอาไว้และมันยังไม่ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะได้คำตอบนะเป็นไปในทางที่ดีละค่ะโอเคนะ ทำนายเรื่องเดียววันนี้นะพี่น้องวันเสาร์ดีแล้วนะเรื่องเงินนี่เป็นประเด็นสำคัญอ่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร จักรพรรดิเห็นไหมคะ The Emperor เรียบร้อยหนังเหนียวควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ และก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูอาจารย์นะขอพร ได้นะคะ มอบให้แก่พี่น้องวันเสาร์จริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะจ้ะหมดทุกข์แล้วค่ะหมดโศกด้วย <laughs> นะต่อไปนี้ก็รวยๆปังๆเอาอวยหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นนะป้าหมอจะอวยไปทีละวันทีละวันเกิดนะคะอย่างนี้ขึ้นนะเดี๋ยวจะขึ้นเลยนะคะพี่น้องนะเอา2วันนะคือวันศุกร์กับวันเสาร์ละนะสัปดาห์นี้วันศุกร์วันเสาร์สัปดาห์หน้าเดี๋ยวค่อยเป็นวันอื่นโอเคค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข1มีเลข0มีเลข3นะคะมีเลข6มีเลข1มีเลข0มีเลข3นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะ ให้พี่น้องของป้าหมอหมดสุขหมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีแล้วก็เฮงๆนะคะมีโชคลาภจ้ะ สวัสดีจ้า